กฐินสามัคคีร่วมกัน ก็ดีอยู่ดอกทำคุณงามความดี บูชาต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ในอนาคตก็จะได้พบแต่พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ก็จะมีพุทธเจ้าอีกจากพระศรีอริยเมตไตรเก้าองค์ รามพุทโธก็มีสุมังคละ พุทธเจ้าอวสาน เมื่อเจ้าก็สิท่านพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ดอก ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง ท่านทามหมดหนี้ทุกผู้ทุกคนเด้อ
นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชคนนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเค ชยชยรกเสสุรโภจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชนโหกุมารโรทัตตรทโกอัทธารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราจโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิปุกเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเทปทากิเนเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอติคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวาสาวราหการโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิติสุขังอรหันตุยถาระหัง